สวัสดีนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาร่วมงานกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ สายงานของเราคือสายงานทิพย์วิจิตรนะคะ สายงานอันดับหนึ่ง และก็มีสมาชิกสูงสุดและรายได้เยอะสุดของบริษัทนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่ เข้ามาร่วมทีมกับทีมของพี่บัวนะคะ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ เข้ามาแล้วจะเริ่มยังไง เริ่มแบบนี้นะคะ สัญญากับเราได้ไหมคะ ว่าจะอยู่เรียนเพื่อให้รู้กับห้องเรียนของเราให้ครบ 60 วัน ถ้าทุกคนอยู่ครบ 60 วันแล้ว ท่านจะตัดสินใจได้เองค่ะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้กับธุรกิจของเรา ฉะนั้นอยู่เรียนนะคะ เพื่อให้รู้ให้ครบ 60 วันนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เข้าห้องเรียน 3 ห้องเรียนนี้นะคะ ห้องเรียนแรกก็คือ Line Group นะคะ เป็นห้อง Classroom A นะคะ ห้องที่ 2 ก็คือ Facebook Group นะคะ ไขข้อข้องใจเรื่องประกันภัย แล้วก็ห้องที่ 3 นะคะ เป็น Facebook Group เหมือนกันนะคะ ปั้นผู้นำธุรกิจนะคะ ของทีม 4 โค้ช 4 ขุนพลค่ะ หัวใจสำคัญหรือแผนธุรกิจของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ ไม่ได้ขายแต่รายได้มาเองนะคะ จากการบอกต่อ ให้ทำบัตรสมาชิกนะคะ ส่วนลดจากการทำพรบและประกัน ทุกคนนะคะที่มีเลขบัตรประชาชนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกกับศรีกรุงคือลูกค้าของเรานะคะ เราจะชวนทุกคนเพื่อให้ทุกคนบอกต่อ นั่นแหละคือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจที่นี่ค่ะ ถ้าไม่ได้ขายนะคะ รายได้จะมาได้ยังไงนะคะ ดูจากรูปนี้นะคะ ก็คือเราจะค้นหาคนที่จริงจังและทำงานกับเขาแบบนี้นะคะ ทำให้เขามีสายงานแบบเรานะคะ อย่างน้อยๆก็คือ 5 สายงาน และสอนให้สายงานของเขานะคะ มี ทีมงานอย่างน้อย 3 ชั้นลึกนะคะ และถ้าทุกคนทำแบบนี้ได้นะคะ อย่างน้อยคนละ 5 สายงานและแต่ละสายงานมี 5 ชั้นลึกนะคะ จะมีรายได้หลักแสนและรายได้ก็จะเป็นรายได้แบบยั่งยืนด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ารายได้มันจะมาแบบไหนนะคะ ถ้าเราหาคนจริงจังเจอนะคะ สัก 780 คนนะคะ เชื่อไหมคะว่า 780 คนเนี่ยเขาต้องมีคนที่เขาไปบอกต่ออยู่สมมติว่า 10 คน เพราะฉะนั้นคนในองค์กรของเราจะมีเท่าไหร่คะ มี 7,800 นะคะ บวกกับคนจริงจังเมื่อกี้นะคะ 780 เพราะฉะนั้นคนในองค์กรก็จะเพิ่มมาแล้วเป็น 8,500 นะคะ ทั้งปีนะคะ ทั้งปีแต่ละเดือนจะมีคนซื้อประกันนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 715 คนนะคะ คน 715 คนเนี้ยซื้อประกันนะคะ เฉลี่ยเดือนละแค่ 10,000 บาทนะคะ ยอดขายก็จะมาแล้ว 7 ล้านนะคะ 7 ล้านกว่าบาท ทีนี้รายได้ของเรานะคะเป็นค่าสายงานเราคิดแค่ขั้นต่ำแค่ 2% นะคะ 2% ของ 7 ล้านก็จะได้ประมาณแสนกว่าบาท 140,000 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เห็นไหมคะ รายได้เป็นแสนมาแล้ว มาดูตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจตอนนี้นะคะ ทีมนี้เป็นทีมงานในสายงานเรานี่แหละค่ะ ทิพย์พิจิตรนะคะ แนะนำคนติดตัวมานะคะ 2,000 คน ทั้งองค์กร 7,500 คน และมีคนที่ขยายงานแบบจริงจังอยู่แค่ 19 คนนะคะ อย่างเมื่อกี้เห็นไหมคะ เปรียบเทียบเมื่อกี้ 8,500 ถูกไหมคะแต่ทีมนี้มีอยู่แค่ 7,500 คนนะคะณเดือนนี้นะคะณเดือนมีนา 65 รายได้อยู่ที่ 200,000 บาทต่อเดือน จะบอกว่าไม่ใช่คนที่ทำมานานแล้วด้วยนะคะในการเริ่มทำธุรกิจมาแค่ 6 เดือนก็เริ่มรับรายได้หลักแสนแล้ว และตอนนี้นะคะรับอยู่ที่ 200,000 บาทต่อเดือน และจะเป็นแบบนี้เรื่อยๆไปและก็จะมากขึ้นนะคะ หัวใจสำคัญอยู่ที่ไหนคะ หัวใจสำคัญก็คืออยู่ที่คนนะคะ อยู่ที่ทีมงานมากพอ รายได้ก็จะตามมานะคะ อย่างที่บอกนะคะคนเคลื่อนเข้าสินค้าเคลื่อนออก รายได้เป็นแสนนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคนนี้นะคะมีคนที่แนะนำติดตัวอยู่ 635 คนทั้งทีมมีทีมงาน 5,000 นะคะ ยอดขายอยู่ที่ 2 ล้าน รายได้เท่าไหร่คะ รายได้ 63,000 เห็นไหมคะนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มงานกันค่ะทุกคน เริ่มยังไง เมื่อกี้เราเริ่มเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ step ต่อไปก็คือสะสมสมาชิกนะคะ บอกต่อให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เป็น member get member นะคะระหว่างนี้ก็สอบบัตรนายหน้าให้ได้นะคะ เพื่อรับเพิ่ม 3% เนาะ เป็นค่าสายงานของเรานะคะ เมื่อเราได้เป็นนายหน้าแล้วนะคะ ปรับขึ้นระดับมีค่าสายงานแล้ว ยอดทั้งทีมนะคะ ยอดทั้งทีมสามารถยอดสะสมยอดทั้งทีมได้ 300,000 ก็สามารถขึ้นระดับเป็นระดับ 4 ไปนะคะ แล้วก็ไปต่อในระดับต่อๆไป สุดท้ายนะคะ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจที่นี่นะคะ มีแค่คนเดียวค่ะ คือคนที่ไม่ลงมือทำถ้ายังไม่ออกจากธุรกิจนะคะ และยังขยายทีมอยู่นะคะ คุณจะหาคำนี้เจอค่ะ คำว่า passive income นะคะ แล้วถึงวันนั้นนะคะ คุณจะมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ งานนี้นะคะเป็นการทำงานแค่ครั้งเดียวนะคะ หากคุณลงมือทำและทำให้มันสำเร็จนะคะ มันจะเป็นการทำงานที่สำเร็จแล้วสำเร็จเลยนะคะ ที่เหลือก็แค่ออกไปใช้ชีวิต สุดท้ายนะคะ อยากให้ทุกคนทำงานนี้ให้สำเร็จ ทุกคนจะได้มีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะสำหรับคนที่สนใจร่วมทีมกับเรานะคะ สแกนบาร์โค้ดแล้วก็ทักมาได้ค่ะ เราจะสอนทุกอย่าง สอนคุณให้เก่งกว่าเรา แล้วเราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะ